กิจกรรมสุมม่มบนความเพียรพักถิงไพรีพินาโกวลิงกแก้วกำพลรหัสหนึ่ครั้งที่61วันที่30มิบถุนายน2568 วันนี้วันที่30มิถุนาย,ยน2568เป็นครั้งที่61ข้าพเจ้าในปูริงแกอกรงปนขอถวายสิงสว่วนศรียากสุภาปาร,ะะริศและมวลต่างๆทั้งหลายเป็นพุทธบูชาพรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตและข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติรละลึกได้มีสมาธิจะจอดในขลาบพิ่อจะชนะในบสตรต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบลัตนาแตลังสมาสุตโตภควาพุทธังคุณตังพิวาเทมิสวะขาตัวพุทธารมบุตรธรรมนัมสามิปฏิปันโนภคตโตสาวกสังโฆสังฆนุมามิบทบูชาพระปผรีพินาอลังสมาสุตโตสุจิลังปรินิพุโตขุนในหีธรามโนฐานิปรมีหีติทิสติเยวะชีว่างหงมุธังธรรมังสังฆังสาลังขตโตปุเชมิรัตนาแตยังธรรมังจลามิสดีนา พปจุชนเทวราสมันตาจักวาลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัตธมังมุยลาชสาสุนันตุสักขโมกขังสักยกรมเมจรุเปกิลิสิกลตเตจันตเลเีวิมานีธีเปลละเตศกามเตจลวนาคาหานคเอยวตุมิเกเตปุมาจิตุเทวราชละทลาวิสเมจรกัตปนากาจิรันตาสติเกยังมุเนวลาจับปัจจันหังสาตัวเมศุนันตุธรรมสุนักโลยมัทธันตาธรรมสุนักโลยมัทธันตาธรรมสุนักโลยมัทธันตาปศุผลภะคานามกาณุบุรสาวะตัลาตุรสุมาษุบุรสานุบุรสาวะตัลาตุรสุมาษุา ปัจสตายสังคมนปาธรพุทธาสนกระชามิตรรมสงกระชามิสังคังสนกระชามิทุเดียมปีพุทธังสนกระชามิตุเดียมปีธรรมสงกระชามิทุเดียมปีสังคังสนกระชามิตัเตียมปีพุทธังสนกระชามิตัเตียมปีธรรมสงกระชามิตัเตียมปีสังคังสนกระชามิปัจสดสจเกเริยาคาถานัติเมสังกันยังพุทโธเมสานังวะลังอิเตนะสัจจวัชนะสวิเมหุตุสัพพะทานัติเมสังอันยังธรรมโมเมสานังวะลังอิเตนะสัจจวัชนะสวิเมหุตุสัพพะทานัติเมสังอันยังสังโฆเมสานังวังอิเทนัสัจวัชน ะต่านะปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนพุทธะเสระจิตังธรรมังนเมรัตนพุทธะวิสุทธิสาังสังฆังนเมรัตนพุทธะสุสีลิิเอตังนเมติรัตนังรัตนติยะวหางสมาสมสลิตวัตถุวิเศษพุทธังอัญยยายุตาคะยควะสัปวัตตังอสุมิตรยมีปิตเทวายถาทิทันเทเอกังวินาติทิเเลสมาสัมภเวนะโลเกกาิจจเลนะจัปตุปูตังคัมละนายาวิเนิยังธ เยวาชนะตายาสุนตสุวิสุตัมปิสมุปัสตังมนสีสุทัปปัสสัตถานังปุญญติกานะมัสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจณะมุขะสารนังคาตางปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชเนยยังนิพพานสัจจิกิริยายุปะนิสัยยถังสมากิเลสมะละโสทนาสิทธิยาจะสาธุหิอัตถากุสเลมุปเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังขมะนิยเมวัตสมาหิตังติรัตังคาณะสารนังคาตมหะ ลัตินาทิวังคณะในส่วนมัสสมานาปูเชมาจาปีสตสะตังสุปัสสนจิตตาตถานุปาลิจะลิยาสถานาจะพุณเยนาตถา,าสุกเตเนะ,ะสุขีภเวมุเตเชนัสตะจะสถาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินัยยมิปะมานุปโตโลกุตล,ะละาปิสมโยเนโตาสุพุชังตโสเปนิสยะตยยะอายมปิโหตุวัตุเ,เตเยปลิจโตสุปัสตะกาโรนามากาลสิทธิคาถา โยจักขุมามุหัมมัดลาปะกะโตสาวะมุกะโตสุกะโตวิมุตโตมาลาสาปาสา วินิโมจะยันตัวปาเป็นสีเขมังชนะตังวินิยังพุทธังวัลันตังศิลสานามามิโลกศาสนาถันจาวินิยกันจัตติเตชะสาเตชะสิทิโหตุสัพพันตลายาตวินาศเป็นตุธรมโอทโชโยวิยะสสะสัตถุท่าเสสิโลกัสาวิสุทธิมังขังนิยานิโกธรรมะทัสสัตตาลีสตาวะโหสันติกะโลสินโนธรรมังวัลันตังศิลสานามามิโมหะปทาหลังอุปสันตธาหังตันเตชะสาเตชะสิทิโหตุสัพพันตลายาตวินาศเป็นตุสัทธรรมะเสนาสุขตานุโพโยโลกัสาปะปูปะกิลสเชตาสันโตสยังสตติินโโยชะะกจสวคาธ ขังวัลันตังเซระสาระหมามีพุทธานุพุทธังสมณสิทธิทิถิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสมันตาลายาจวินาสเมโตบทสวดนโมการัตถกะคาถานโมอรหัตโตสมาสุพุทธสามเณสิโนนโมอุตมะธรรมสาสดวขาตเสวะเตนิทานนโมมหาสังฆาสาปีวิสุทธสีละชิทธิโนนโมโอมาตยัลทัสารัตตนเตนะเตยัสสาทุกังนโมมังติตตสาตตะปุตติยัสปินโมกาลปภะเวนะเวขชนตุปัตถวานโมกาลนุภาเวนะสวัสดิโหตุสะปทานนโมกาลัสเตชะนะวิถิภีโหมิเตชวา บสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสูตรังเอกังสองยางพะขวาสกสเกสุวิหารติกับเป็นหลวงเจสมิงมหาวันีมหาตาพิกุสังเคนาสติงปัจมเตหิพิกุสเตหิสเปเฮวะอาลานเตหีท่าสหิจโลกษาตุหิเทวตาเยกุเยนาสติปเจตาหนติปกนตังสัสสนายาพิกุสังคันจปะ อัตโขจตุนังตุธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัสโศสีออยังโคปะกวาสเกสุวิหารติก็เป็นลถตัวสมิงมหาวันีมหาตาพิกุสังเกนัสติงปัจมาติหีพิกุสติสเปเิวะอละเตหิทัสสิยะจะโลกธาตุหิเทวตายิปุเยนะสนิปิตาหนติปะกวนตังทัสนายาพิกุสังกันจะยานุนะมยปิเยนะปะกวาตินุปัสสังกมิยามะอุปัสสังกมิตวาปะกวาโตสติเกปัจเจกขขาถาปัสยามติอัตโขตาเทวตาสยะเถรปินามะพละวะปุริโสสัมมัญชิตังวาังปะพังภาทาลย ตาลาหิตาภัจกวาตโตปะละตวปะตุลาหังสุอัตขโคตาเทวตาภัจกวันตังปิวาเทตวะเอกัมมตังหะตังสุเอกัมมตังสีตาหูเอกาเทวตาภัจกวะโตสันติเกอิมังคตังอปาสีมหาสัมิโยภะวันสมิงเทวะกายาสมาคตะอะคตธรรมหาอิมังธัมมะสมปยังทักขิยะทักขิตาเยวะอัปะราชิสังคติอัตขโคอัปราเทวตาภัจกวะโตสันติเกอิมังคตังอปาสีตตะปิกโวสมาถังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังกรสุสารถิวะเนตานิขเยตวะอินทะเยานิละกันติปิตาติอัตขโง อภิวาเทตาวาะนตคูอัปลาเทวตาภะคะวะโตสัตตถเกอิมังคะทังอปาสิเฉตาวาคีลังเฉตาวาปะลีคัง อินทกีลังโอหันจะมเมีชาเตจัลันติสุทาวิมาราจกุมาตาสุสันตาสุูตนาคาติอัตขโคอปาราเทวตาปะขวัตโตสุนเกอิมังคาถังอปาสิเยเกจิพุทธังสานังคาตาสีนาเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังติหังเทวกายังปริปฤเรสันติติอัตขโคปะขวาภิกขุอามันเตสิเยปกเยนะภิกขเวทัสสุโลกตาตูสุเทวตาสนิปติตาโนติทถาคตังทศนายาภิกขุสังคันจายัน เยปิเตพิกเวชอเฮสุงนติธรรมทานังอรหันโตสมมาสุพุธาเตสัมปิพระกวนตานังเอตาปะมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเฮสุงเสยถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตพิกเวชพระวิสันติอนาคตมทานังอรหันโตสมมาสุพุธาเตสัมปิพระกวนตานังเอตาปะมาเยวะเทวตาสนิปติตาพระวิสันติเศยถาปิไมหังเอตาละหิอจิกิสามีพิกเวชเทวกายานังนามามิกิติสามีพิกเวชเทวกายานังนามามิเตสิสามีพิกเวช เอวกายนังนามามีตังสุนาฏาสาธุกังมานาสิกโรถาปัสสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกูปะกวาโตปจัตสุสุงภะกวะอิตาทบโจะ สีโลกะมนุกสามิยัตถปุมาตัสฐเตยเยสิตาคลิขับพลังพิจตาสมาหิตาปุตุสีหวัสันนีนาลมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตัมรัสสาสุทธาวิปัสสนาภมาณาวิลาพิญโยปัจัะเตยตาวะวันีกะเป็ละวะทเวตาตตอมันตยิสตาสาวิกเกษตรเนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิจารณะพิฆวะเตจะอัตตปมะกะลุงสุตวาพุทธสาสัสังเตสัมปาตุลุหูยานังอมนุสนาทัศนังอเปเกสตามัตถคุงสาสังอัฏฐสตะลิงสตังเอกเกสสาสานังอมนุสนามัรจะสุขอเปเกนันตะมัตถคุง กุมาตโตอมันตีสถาสาวเกศศาสนละเตว่ากายาภิกันตาเตวิชนาทพิกโบเยวะหังกิตเยสามีเคลาเห็นระปบโสตศสตัสสาวีขาพุมากะปิลวัฒวายที่มันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสสีโนโบทัมนาพิกขโมภิกตังสมิติงวันังชะสาหัสาเฮมาวาตายะขันนาตะวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสสีโนบุธมนาพิกขโมภิกตังสมิติงวันัง สัตย์ขีลาติสหัสายักขานนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสินอมวัฒนาภิกมุภิกุนังสามิติงวะนังอิเจเตโสลัสสหัสายักขานนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสินอมวัฒนาภิกมุภิกุนังสามิติงวะนังเวสามิตาปัญจัสตายักขานนัตตวานิโน อิทธิมันโตชิติมันโตวัณณะมันโตอิสสิณอมปธมนาพิกรมุพิกรนังสัมมิติงวะนังกุมพิโลราชาคเฆโกเวปุลัสสานิเวสนังกินโยนังสตตาสาหัสสังยักขานังปยุรุปาสติกุมพิโลราชาคเฆโกโสปะคัสติมิติงวะนังพุลิปัญจาที่สังราชาทัตตะละโถปัสสติกันทภะนังอธิปติมหาลาชายยสสีโสพุตตาปิตาสะพาหโวยินทานมามหาภลาอิทธิมันโตชิติมันโตวันณะมันโตอิสสิณอมปธมนาพิกรมุพิกรนังสัมมิติงวะนังทักขินจ่าที่สังราชาวิรุุณโหตตะปสสิกมันนธ យីតេមន្តោជេតេមន្តោវណៈវន្តោយាសាសីនមោធម្មណាបិកមូបិកុនងសម្វិធីវណៈ ปัจจิมันจ่าที่สังราชาวิรุปโขป萨สสตินะขันนังที่ปติมหาราชายสิสีโสพุตตาปิตาสาวาโวยธนามาหมาพลายที่มันโตชุติมันโตวันนาอันโตยสสีนอมวัฒน์มนาภิกขุภิกุณาสมาติถิงวะนังอุตตะลัณจ่าที่สังราชากุเวโลตปัสสติยขันนังที่ปติมหาราชายสิสีโสพุตตาปิตาสาวาโวยธนามาหมาพลายที่มันโตชุติมันโตวันนาอันโตยสสีนอมวัฒน์มนาภิกขุภิกุณาสมาติถิงวะนังปุริมาที่สังทัตตะละโถทะคีเนนะวิรุเวโลลอุตตัง ที่สังจะตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลที่สาทัตถลมานาอัทังสุเวเนกปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัตนิกาสถามายากุเตนทูเวเตนทูวิภูจวิภูตสหจันทโนกามเสโทจะคินโนคันทุนิคันทุจักปานาโทอปปัญเยจะเทวสุโตจะมาตลิติตาเทโนจันทโพนโรราชาชโนสโปอาคูปัจจศิโคเจวะติมพารูสุริวัชชะสาเอเตตันเดียจราชโนคันธภาสาลาชุภิโมทมนาปิเกมุปิกุนังสมิตริงวนา อาชาคูนาภาษานาคาเวสาลาสตรชกาสพลัตกัมพลสัสตลาอาคากัมพลสตัลาอาคูปยาคาสยาติพิยมุนาทัตลถาจะอาคูนาคาเยสสินโนเอลาวันโอมหานาโคสุปัคษามิติงวานางังเยนาคาลาเชสาสาหัลันติทิพาทิชาปะกิวิสุทธาจักรูเวหายาสาเตวานามวัชปตาทิตาสุปนาอิติเตสานามังอเิยตธา <c oughs> อาเปยัญตทานนะข้าราชานามาสีสุปนตโตเขปมากาสีพุทโตสนาหิวจาหิอุปาวหยันตานะข้าสุปนนาสนณะมะกังสุพุตังชิตาวชิเชเสนาวชิลาเถนะสมุตังอสุลาสิตาภาตโลบาสวัสเตที่มันโตยิสสสีโนกัละกันฉามาพิสมาอสุลาธารเวคสาเวปจิตติสุจิตติจัปหาลาทวนัมุจีสหัสตันจาปผลิปุตตานังสเพเวโลจนะมกาสนาหิตวะผลิกเสนังลาหุปัทโมปาขมุงสมัยอยู่ธานิพันเตภิกุณาสัมพิติงวนังอาโปตเทวาปัทเวเตโชวายุทธะขมุงวัล นากายิกาอคูเทวายัสส um ีโนทเสเตทัสทากายาสเพนนาตะวันิโนอิทิมัโตชิติมันโตวะนันโตยัสสีนมวะทัมนาภิกขุมภิกขังสมิติงวันัง เป็นทูเทเทวาสาลีจัสมาจัทุเวยมาจจัททสุปนิสาเทวาจัททมาคุปรคิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคุปรคิตานักขานิปุรคกขิตาอาคุมทวลาหกาวปสุนังวัสมบุเสโสรสกุปปาคัปปิลินทะโททัเสเตทัสทากายาสะเพณนันตตวานิโนอิทิมันโตชิดิมันโตวนาวันโตยสัตสีนโมทัมนาภิกขุภิกุนาสุมิติงวะนังอาถาคูสาวูเทวาเชลมากิสิขาลิวะอริษกาติโลชาจะอุมาปุปะนิพาสิโนวะลุนาสาธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาออคคุุ วาสวรีสิโนทเสเตทัสธากายาสเปรนาตะวันนิโนอที่มันโตชิติมันโตวันตะวันโตเอสสิโนวธัฒนาพิกมูพิกลังสมิติงวะนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสสุตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาถาคูหันโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารละามหาปารละาอาคูเทวาเยสสิโนทเสเตทัสธากายาสเปรนาตะวันนิโนอที่มันโตชิติมันโตวันตะวันโตเอสสิโนวธัฒนาพิคมูพิกลังสมิติงวะนัง สุกากาลุมหาอโลนาอาภูเวคะนาสาสหโอทาตะไยหาพโมขาอาภูเทวาวิจักนาสตามาตาหาละขชามิสกาเชสัสินโนธนิยังอาคาปชุนโนโยทิสาพิวัติสติทเสเตีชาสักกายาสเพนนัณตวานิโนยทิมันโตชติมันโตวันนวันโตอิสสิโนบุธาบรรณาพิกรมุพิุนังสัมพิธิงเมณังเขมิยาจติตายามากัตกาเจสัสินโนสัมพิตรกาลมาเสชา ละมัเสถาชตินามาจาอาสวะนิมานละติโนอาคูอัฐาคูเปลนิมิตาทัศเสตทัศถากายาสเพณนัตตวันิโนทิพมันโตชุติมันโตวะนาวันโตสัสสีนุปัฏามานาภิกขุภิกขุนันสมิติวะนังสัตเทเตเทวะนิกายาสเพณนัตตวันิโนนามันวเยนะอาคันจุญเยจันเยสติสาสหะปุธชาติมัคขีลังโอคาเตนัมนาสวังทัคเขโมขตลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุภามาปรมาตจักภูตัยทิมโตสหัสจันงกุมารติโสจารสปะคะสมิติวะ อุปปันโนชิติมันโตพิสมากายโยยสสีโสธาเสถาอิสราอาคูปเจกวสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตเปริวาลิโตเตจัสเพยพิกันเตสิเดเรเวสพระมเกมาไลเสนาพิกามีปัสกันาหะสมาธิยังเอทาคันหาหะทัก ขานหะทะพันธะอลราเคนะปันธะมัตุโวสมันตาปะเรวาเลธามาบุปเจตาะโกจินังอิติตะทะมหาเสนองการนาเสนังอเปสิยิปานิณาตละมัจจะสลังกาตะวานะเพลระวังเกษาปวสโกเมโหทนะยันโตสวิชโชโกตตาทาโสปจุทาวติสังกุโธสยังวเสตันจะสพังอภินยยาวะคิตตะวานะจักขุมะตตะตัวอมติยิสถาสาวเกศสินเละเตมาลัเสนาพิกันตาเตวิชระาดพิกโวเตเจตตาปะมะกะลุงสุตวะพุทธศาสาสนังวิตาลาเคหิปะกัมมุเนสางลมปิอินชยุงสเพวิสังฆามาพัติตาเยสสิโนโมทันต ปะสวดมังคลาสุตังอเสวนาจะพาลณนังกิติจารจะเสวนาปูชาจะปุชินีญานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปปฏิสาวะโสจะปุภเพจกตะพุญญาตาอัตสัมมาปิณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพหูสัจจัญจสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทาลัสะสังขโห o นาคุลาจจะกัมมันตาเอตัมังขลุมุตตะมังทานันจะธรรมะจริยาจะยาตะกานันจะสังขโหอนณาวชานิกรรมานีเอตัมังขลุมุตตะมังอาลติเวรติปาปามัชฌปนาจะสัญญโมอปาโมโรจะทมเมสุเอตัมังขลุมุตตะมังขาละโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญูตากาเลนะธรรมะสวนังเอตัมังขลุมุตตะมังขันตีจะโสวะจะสตาสวนันันจะทัสนังกาเลนะธรรมะสากจ่าเอตัมังขลุมุตตะมังตโปจะพรหมจริยันจะอรุตตมัง มังคุตถะสะโลกะธรรมีหิจิตังยัสะนักมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตามังคันวัตมงเอตาทิสานิกตะวานาสภัพพธรรมะปราชิตาสัพพะสภัพตะโสติงขจันติตังเตสังมังคันวัตมันติปปสุรัตนะปิตยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังปนิตังนาโนสังังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเธรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีโหตุขยังเวลาคังอมตังปนิตังยัทชะกาสกุยมุนีสมัยฮิโตนะเตนะธรรมีนะสมาธิกินจิอิทัมปีธรรม ยาพุทธาเสถโผะเรวันตดยิสุจริงสมาธินันตตะลิการยมาหุสมาธินาเตนะสมุนวิชติอิธรรมปิธรรมเอลตะนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิ์โหตุเยปุคลาอัตตะสตังปัสสาจตตุลิเอตานิยุคานิหุนติเตทะขิณในเตทะขิณในยาสุขตัสสาวกาเอเตสุจินนานิมห์ภลานิอิธรรมปิธรรมสังเคลตะนังปณิตังเอเตนะเเอตนสัจเจนะสวัสดิ์โหตุ เยสุปายุตามนณสาทันเหนานิกรรมิโนโคตามสาสนมหิเตปฏิปตาอมตะวิคายหาลธรรมุธานิพุติงบุชาบรราอิทัมปิสังเรลตนางปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปูลานังนาวังนาติสัมภวังวิรัตตะจิตายติเกพผอสมิงเตขีนัพิชาเวรุนิชันทานิพันติทีลายะไทยันปัติโปอิทัมปีสังเคลตนางปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุบทโซทัมบุบสหะสวักอัตตาหเวชิตังเสยโยยาใจยังอิตาลาประชาอัตตะทันตัสสะโพสสะสติจังสัญญาตจารยิ สัญญาตาจาริโนเนวะเทวนาคันทพนัมมาโลสาพุมุนาชิตังอภิชิตังกยิราตถาลุปสะชันตุโนบุษวัเกศปุตสูรพาสิตามิทังเตนะภะคะวตาชนะตาละปัสตาอะหัตตาสมาสพุเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปลมาปลายมาอิติกิลายมาปิตกาสัมปทาเดนะมาตากาเหตุมานยาคาเหนะมาอาการละปะลิวิตเกนะมาทิฏินิชานักันติีมาพระพลุปตาเยมาสมโนโนคฆาลยะธาตุเมหิอัตานาวัชเนยธาอิเมธะมากุสลาอิเมทะมา อิเมธมาอากุสลาอิเมธมาสาวัตชาอิเมธมาวินโยคะรหิตาอิเมธมาสมะตาสมาทินาอหิตายะทุขายะสวัตตันติอัตตัตุเมหิปัชชะเหยียธาเหยธาตุเมเหอัตนาวัชเนยะทาอิเมธมาากุสลาอิเมธมาอนาวัชชาอิเมธมาวินโยปัสสาทาอิเมธมาสมะตาสมาทินาหิตายะสุขายะสวัตตันติอัตตุเมเหออุปะสัมปัชชาวิหาระยทาติ อุปสูตอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตะมัปปมายุงชโลูปนิทัสสะนาสันติตนาเอตังพยังมะรณะเปตกขมโนปุญญานิกเยลลาถาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมัปปมายังชโลูปนิทัสสะนาสันติตนาเอตังพยังมะรณะเปตกขมโนโลกามิสังปชาเหิสันติเปโโยุทธากายยนะสังเยมวายวายจายะอุทธาจิตตสะตังตัสสะเปตัสสะสุภยะโหติยังเชื่อมโนปกาลติปุญญะธโมขเวรคติธมะจาริงธมโมสุจินโนสุขมาวะหติเอสานิสังโสซทมเมสุจินเนนะทุกขติงขัจฉติธ ติยัทธนิจจติยถาปัญญายะปสติอัถานิปิจติทุกเกสัมมโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขติยัตถาปัญญายะปสติอัถานิปิจติทุกเกสัมมโควิสุทธิยาสเพธมะนัตติยัถาปัญญายาปสติอัถานิปิจติทุกเกนิปิจติทุกเกสัมมโควิสุทธิยาเบืส่วนดัปันนกชาดกอปันนกาฐานเมเกตุติยังอหุตากิกาเอตัธัญายะเมธาบตังคานเหรยะปันนกังพหุเบสะนองยันติปปะตานิวนานิจะอารามโลกคจิตานายิ อาลามะลุขะเจตยานิมนุสาพยตาชิตาเนตังโขสามังเขมังเนตังโขสานังเขมังเนตังสนะมุตตมงเนตังสนะมัคคมาสัพพทุกขาปมุจติตเยวจะพุทธัญจะธรรมัญจะสังคัญจะสานังขโตจตาริอริยสัจจานิสมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปะทังทุกขะสะจะอธิกมังอริยันจะอัตถังขิกังทุกขุปัสสะมะขามินังเอตังโขสามัง เขมังเอตังสนะมุตตังเอตังสนะมขมาสัพพุทกะปมุจติบทส่วนพระเถรกรัตะคาถาอติตังนันนาวะข้ามยะอันปฏิกังเขานะข้าตังบุคคลไม่ควรกลมืนถึงสิ่งที่ลงไปแล้วไม่ควรกวังถึงสิ่งที่มาไม่ถึงยะถาติตัมปะหินันตังอัปปัญจะอนะขตังสิ่งนั้นลงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนัตไปแล้วและสิ่งที่มาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธมังตตะตะถาวิปัสสติอสังยิลังอสากุปังตังวิธามะตุกโรหภเยก็บุคคลในเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบัน ไม่เงียบเงียไม่คอนแคนทำนั้นได้บุคคลนั้นเพิงเจริญทำนั้นด้วหนึ่งให้ปร่งปรงเถิดกิจอัจเชวะกิจจมาตปาปังโกชัญญามาลันังสุเวเพิ่งท่องอภัยเศนในวันนี้แหละใครเราจะลงคำตายในวันพรุ่งนัฮีโนสังฆลันเตนะมหาเสนีนัมัจจุนาเพราะว่าเขาผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่เมแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหาระตมะตันทิตังตังเวีพระเจรัตโตติสันโตจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบล้มเยื ผู้สงบย่อมเลกบุคคลผู้มีปกติอีกอย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วผู้มีรายตีหนึ่งเจริญได้ประการชนิดแลบทส่วนพิณนะหาปัจเจเวคณาปาระช่าธาทมโมหิชลังอนาตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะเริ่มพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาทิธิทำโมหิพยาถิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะเริ่มพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทมโมหิมรณงอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะเริ่มพ้นความตายไปไม่ได้เพหิเมปิยาหิมนาปิหินนาภาโววินาภาโว กรรมสะโกมหิกรรมมาทายาทัวกรรมมโยนิกรรมปันทุวกรรมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมไม่ได้ตามมีกรรมไม่ได้พึ่งอาศัยยังกรรมังกริษามีกัลยานังวาปาปะกังวาตะสะทายาทัวพระพิสามิเราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสื่อไปเอวังอภิหิอภิณหังปัจเจเวกิตตปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดประสวะสด์เทวตาอุโยชนาคาถาประสงเทวราทุกขปิตาเจนิทุก เอตาวาตาเอตาวาตาจำเพาหีสัมปตังบุญยสัมปตังสเปเทวานโมทันตุสัพพสัปติสิทธิยาทานังไทันตุสทายาสีลังละขตุสัพพทาภาวนาพิราตาหุนตุคัจฉตุเทวตาคตาสเปพุทธาพระรัปตาปเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตชนะละขังวะทามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันทัพไปยังปฏิทานคาถาโยพระนามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสศรีนิทุเปกขเลปุิกิเลตหิงตหิงตาธรรมทาในน้ำบ่อนตุบุชิตาเสถิงกะลลนเตนท้าวิหารมันเดเลเทลาจามชานาวกาจะพิโกวสารามิกาธนปฏิอุปัสกาขามาเจเรสานิขมาจะอิสราสปานณภูตตาสุกิตาพันตุเตชลาผู้ชายเยปิจานาสัมภวาสังเสราชตาอารบุปปัติกานิญานิกังธรรมะมะลังปฏิเจเต สเพปิตุกษะกาลนตูสังขยังทัตุจิลังสตังตรรมโมธรรมทรลาจะปุคลาสังโกหตูสมะโควาอัายะจะหิตยะจัอมเหลัคตุสัตธรมโัสเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุญญามะธมีอะเลปเวทิเต บทสวดสภาพปฏิทานาคาถาหันทั้งไปยังปฏิทานาคาถาโยปนามาเซปุญญสิทธานิกัตสายานัญญานิกัตานิเมเตสัญจาปะคิโนหุนตัวสตานันตาปะมานากาเยปิยาคุณาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจ่าปิยะทิฐาวาอันเยมาเชตเวลิโนสตตาจิตุนติโลกสมิงเตพุพมาจตโยนิกาปัญเจกะจตัวกาลาสังสารันตาพระอภเวยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทะยงมายาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเบสตาสทาหุนตุอเวลาสุขชีวิโน เขมปะจจันจปะปนตุตเตสะสาะสิทตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจมู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพาเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพาเจ้าได้ทําแล้วคือสเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณ,ม,คณมีบรรดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพาเจ้าได้เห็นเลยแมย้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางเลยมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกัมเนิดศีมีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวในภพน้อยและภพใหญ่สารรอดายทราบการที่สุดบุญข้าพเจ้าแล้วขอสเรานั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สารรอดายย่อมไม่ข้้้าาพเจ ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวียรจงมีสุขเสมอเถอแล้วจงถึงทางนเกษมอัน,กนเกษมเถิดขอความวางดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทิดด้วยอนุภาพอิสัจจะอนิฐานอนุภาพเป็นความเพียรและน,นิสงแห่งการบูชาพระราชนาต,าตายด้วยการสัตยายบุตรสวดมนต์พระสุภปารปิและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งทางโลกและทางธรรมขอถวอยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอ a นวนยพันให้แก่ข้าพเจ้าและผู้ถุมงคลพระกิ่งพรีวินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดประวัณีเวทวิหารตลอดจนผูตถุมงคลทั้งหลายที่สาสิงจะสร้างขึ้นทที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิษและข้มงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสมเด็จศักดิ์สิทธุประการเทิดสาธุบุญกุศลนะครับพระเจ้าทั้งหลายอันกิดจาดการสนต์เจริญพาวนาขอนอนถวายเป็นพุทธ,ธบูชาเทพบ,บูชาสังฆบ,บูชา ขอพลบุญนี้จงส่งถึงมุ่งวิจิตศรานุสงศ์มนต์จเจริญจิพนาทุกท่านขอจงปอดจากราชเเพยทั้งปวงขอเจ้าขรามทุกกายทุกใจทั้งสินส้นประสบความสำเร็จ,จเจริญลูกเลี้ยงในที่การงานชนตะต่ออุปสรรคและมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยท่านทศสาสมบัติรบตริวารสมบัติเป็นตาเห็นธรรมสำเร็จในการเป็นสนักรรมฐานคือปัญญาญาและ,จะเจริญด้วยจตุริปัญชัยทั้งสี่คืออายุวนันนาสุขาปะละเทินขออนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าเจตถิทุกท่าน